นี่จ้า อันถ่ายต้นไม้ให้เบิ่งมันเป็นอันช่วงอันใบไม้ผลิพี่น้องแล้วมันเป็นใบแดงๆเห็นว่าใบแดงๆเหลืองๆมันสิร่วงล่ะจ้ะ งามบ่เห็นบ่ งามงาม มันใกล้สิร่วงแล้วเดี๋ยวเดือนหน้านี่ก็ร่วงหมดละ เห็นบ่ น่ะงามพี่น้อง สีมันงามพ่อใหญ่บอกชื่ออยู่ข่อยก็ลืมแบบว่าข่อยความจำสั้นคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยบอก1นาที อีก1นาที2วิข่อยก็ลืมแล้วพี่น้องลืมชื่อมัน พ่อใหญ่กับหมาน้อย ยืนเว้าโทรศัพท์อยู่ ว่าพี่น้อง มันงามบ่พี่น้อง เห็นชัดบ่กล้องก็มันเห็นด้วยเบิ่งด้วยตาเปล่าเฮานี่มันน่ะงามพี่น้องแต่ว่าเห็นเบิ่งในกล้องบ่ฮู้งามบ่งามข่อยก็บ่ฮู้คือกันเด้อบาดนี้แต่ว่ามันสิออกมืดๆแน่เนาะ แต่ว่ามันงามพี่น้องข่อยได้จักอันถ่ายมาให้พวกเจ้าเบิ่งว่ามันงาม เบิ่งมันหล่นในอันถนนเบิ่งไง มันสีนี่แหละมันเป็นช่วงใบไม้ร่วงเนาะมันก็หล่น นี่เขากวาดออกจากบ้านเขา แล้วบัดนี้ สิมีรถมาทำความสะอาดถนน อาทิตย์ละเที่ยจ้ะอาทิตย์ละเที่ย มันหล่นเขาก็กวาดมาไว้ถนนมันก็สิมีรถมาทำความสะอาดถนน งามพี่น้อง มันสิมันงามข่อยมักอันฤดูนี่ฤดูใบไม้ร่วงใบไม้ผลินี่โอ้ย อันบัดนี้เวลามันร่วงหมดแล้ว คือจั่งมันตายนี่แหละพี่น้อง มันคือมันตายแล้วบัดนี้เวลานั้นมันก็ ใบไม้ผลิขึ้นมาเขาเอิ้นว่าจั่งใด มันโป่งจ้ะมันก็โป่งขึ้นมาโอ้ยงามพี่น้องเอ้ย งามคักเวลามันโป่งมันออกมาเวลามันโป่งมันจะเป็นใบขาวๆโป่งมาใบอ่อนๆขาวๆมันก็สิแบบค่อยๆเป็นสีเขียวไปมันเห็นว่ามันสิเป็นสีแดงก่อนเห็นบ่ มันสิเป็นสีแดงก่อนแล้วมันก็สิเป็นสีเหลืองแล้วมันก็สิร่วงบัดนี้ มันละงามพี่น้อง โอ้ยอย่าบิดคักหลายสู่ซอยน้อยๆนึงก็ได้ นี่ มันงามบ่พี่น้องมื้อนี้20องศาอากาศสุดยอดบ่ร้อนบ่หนาวเย็นสบาย มันเนี่ยมันคือจั่งซี้ล่ะพี่น้องแต่ว่าฝนบ่ตกจ้ะ ครึ้ม ฝนบ่ตก ถ่ายให้เบิ่ง อันว่ามันงามพี่น้องข้อยเห็นมันงามข้อยก็อยากให้พวกเจ้าเบิ่งนำแหม เอ้ยงึดหลาย มันเห็นชัดบ่ล่ะกล้องข่อยนี่ โอเคอยู่เห็นบ่ มันน่ะงามพี่น้อง สองคนพ่อลูกบ่ทันได้มาอยู่ ยืนเว้าโทรศัพท์ มันงามคักข่อยละสะออนพวกเจ้าสะออนนำข่อยบ่ มันงามเด้พี่น้องเอ้ยเมืองไทยเฮามีบ่แบบนี้ คือบ่มีดอกเนาะข่อยก็บ่เคยเห็นเนาะอยู่แถวอยู่ที่เฮาอยู่เมืองไทยเนาะมันบ่มีเนาะเพราะว่าบ้านเฮามันบ่มีช่วงอันใบไม้ร่วงใบไม้ผลิเนาะ แม่นบ่มันน่ะงามพี่น้องเอ้ย งามคัก สองคำก็งามสองคำก็งามอย่าเพิ่มรำคาญข่อยเด้อพี่น้องข่อยถ่ายมาให้พวกเจ้าเบิ่งมัน อันมีแหมอีกอย่างหนึ่งเลยอีกแบบหนึ่งงามกว่านี้อีกพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้ก็งามเวลามันใบร่วงเมิดแล้วบัดนี้เวลามันใบผลิออกมานี่โอ้งามกว่าสิถ่ายมาให้พวกเจ้าเบิ่งอีกเด้อ อันเวลาคันช่วงที่มันใบผลิ โอ้งามเบิ่งมันร่วงเต็มพื้น เห็นบ่ ร่วงเต็มพื้นอยู่มันบ่สกปรกเด้พี่น้อง มันเป็นแค่ใบไม้ร่วงซื่อๆ เดี๋ยวอันพวกรัฐบาลเขาก็สิ มาอันเอารถมาดูดฝุ่นดูดหยังแหม แม่นบ่เขาเอิ้นรัฐบาลอันบ้านเฮาก็สิเป็นอัน อิหยังก็ล่ะบ้านเฮาเอิ้นอิหยังก็ ที่พวกเขาดูดฝุ่นพวกที่ทำความสะอาดไหมจ๊ะเขาเอิ้นอิหยังก็บ้านเฮาเอิ้น ข้อยลืมอันเดี๋ยวให้ข้อยคิดได้ก่อนข้อยจั่งสิบอกพวกเจ้าว่าเขาเอิ้นอิหยัง เนาะมันน่ะงามสีงามพี่น้องเอ้ย ข้อยสะออน งึดหลายสะออนใบไม้ หมู่เพิ่นนี่สะออนเงินสะออนคำข้อยสะออนใบไม้พี่น้อง ข้อยสะออนใบไม้ข้อยสะออนต้นไม้ดอกไม้ข้อยละมักต้นไม้ดอกไม้ข้อยละมักพี่น้องเอ้ย อย่าว่าข้อยเด้อคนมันมักบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่พ่อกับลูกมายังพุ่นน่ะยังยืนอยู่พุ่นอยู่ งึดหลาย ไปก่อนเด้อบัดนี้ถ่ายอัน ต้นไม้มาให้เบิ่งซื่อๆอันเบิ่งนำข่อยนี่เด้อต้นไม้ข่อยก็ได้ข่อยละมักข่อยละสะออนต้นไม้พี่น้องพวกเจ้าสะออนต้นไม้คือข่อยบ่ สะออนให้ข่อยนี่เด้อพี่น้องเด้อหวัดดีจ้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะหวัดดีจ้า